สอนดูเอ็ทวิดิโอกับคนที่เราชอบใน TikTok ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเล่น TikTok ใช่ไหมครับ แล้วคุณมีวิดีโอนะครับที่มันเป็นกระแสเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไป duet กับเขา เราก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เขาเรียกคำศัพท์ว่า duet นะครับ วิธีการนะครับไปตามนี้เลยครับ ไปที่การค้นพบนะครับที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ คุณก็อาจจะเลือกนะครับ คนที่คุณชอบนะครับ จริงๆเนี่ยแนะนำเลือกจากคนที่เขาเป็นกระแสจะดีกว่า เพราะว่าจุดประสงค์การ duet มันมีหลายจุดประสงค์เนาะ อาจจะแบบแค่ทำเล่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำปุ๊บ แล้วคุณก็อยากจะดังด้วย คุณก็ลองทำเกี่ยวกับที่เป็นกระแสดูนะครับ หรือดังๆดูยกตัวอย่างเนี่ย มันจะมีน้องแก้วใช่ไหมสังกะสีใช่ไหมครับ คุณก็จะไป duet กับเขาเพื่อให้คนรู้จักคุณ อันนี้มันก็จะทำให้คนมาเห็นโปรไฟล์คุณเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของการ duet เนี่ยมีหลายแบบ คือเราชอบเราอยากเก็บไว้ หรือเราอยากจะเกาะกระแสตัวนั้น อันนี้ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้คนเห็นคลิปคุณเยอะขึ้น เพราะเวลาที่คุณ duet นะ มันจะไปแจ้งเตือนเจ้าของคลิปนั้นด้วย คุณก็เลือกเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าโอป้า duet ไอเมนูนี้ฉันอ้วนก็แล้วกันนะครับ เมนูนี้ฉันอ้วนนะครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงไว้ก่อนอ่ะ อยากจะ duet กับคนนี้ แต่ว่าถ้าเราจะ duet นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเจ้าของเนี่ยของคลิปนั้นเนี่ยเขาได้เปิดอนุญาต duet หรือเปล่านะครับ เราไปที่คลิปที่เราชอบก่อน แล้วเราไปข้างล่างครับ มันจะมีรูปลูกศรนะครับ ก็คือการกดแชร์นะครับ ไปที่ลูกศรคนนี้เขาไม่ได้เปิด duet เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าตรง duet เนี่ยดูตรงไหนนะครับ มันจะมีคำว่ารายงานกับ duet เห็นไหมครับ ที่เป็นวงกลม2วงซ้อนกัน คนนี้เขาไม่ได้เปิดไว้นะครับ เราก็ไปเลือกคนอื่นนะ เราก็ลองไปดูคลิปคนอื่นดูนะครับอ่ะถ้าเกิดคนนี้เปิดนะครับ ดูนะครับ พี่คนนี้เราชอบมากเลยนะครับ เราชอบมากเลยแล้วเราอยากเกาะกระแสการกินของพี่เขานะครับ เราก็กดเป็นแชร์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ารายงานบันทึกวิดีโอและ duet ให้เรากดคำว่า duet ครับปั๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอ duet เนี่ยมันก็จะมาถ่ายวิดีโอเรานะครับ เราก็ทำท่าที่มันเหมาะสมหน่อยนะครับ <laughs> ก็อย่าไปทำท่าที่มันแบบนะครับ เพราะว่าเราก็มันจะไปแจ้งเตือนเจ้าของคลิปด้วยนะครับ เราก็ต้องให้เกียรติของ account อื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันประมวลผลวิดีโออยู่ เพราะวิดีโอพี่เขาก็ยาวพอควรนะครับ แล้วพอเราประมวลผลวิดีโอเนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอพี่เขาเนี่ยเล่นข้างๆเราโอเคไหมครับเราก็อาจจะใช้แคปชั่นเช่นอยากกินเหมือนกับพี่เขาจังนี้นะครับ คนก็จะรู้จักทั้งพี่เขาแล้วก็รู้จักเรานะครับอย่างเช่นนะครับ หิวข้าวเลยดูพี่ในคลิปนี้หิวข้าวมากเลย อยากกินมากเลยอ่ะ สมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกครับ <laughs> อันนี้คือทำหน้าได้แค่นี้ อ่ะ โอ้ยเราก็ทำหน้าอยากกินนะครับเนี่ย อันนี้แล้วเราก็อาจจะใส่ข้อความนิดหน่อยก็ได้ครับ เช่น อยากกินจัง หิวจังก็ได้นะครับอ่ะ เห็น หิวจังเลยอ่ะ กินเป็นตาแซบอ่ะสมมติกินเป็นตาแซบภาษาอีสานเนาะนะครับตาแซบก็คือแปลว่ากินแบบน่าอร่อยนะครับแล้วตามที่โอป้าสอนคุณทำตัวอักษรนะครับแล้วก็ใส่สีส้มนะรอบนี้ใส่สีส้ม แล้วก็ใส่ฉากหลังอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้โอป้าจะให้เป็นข้อความเนี้ยมันอยู่ตลอดทั้งคลิปก็จะไม่ตั้งเวลานะครับ มันก็จะไปดูเอ็ดกับพี่เขานะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ
ดีต่อใจ และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี
เห็นไหม เนี่ยเราก็ทำประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดมาแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีพอเรา duet กับพี่เขาเสร็จแล้ว มันจะมีคำว่า duet with in Coco สมุย คือมันจะไปแจ้งเตือนให้เจ้าของคลิปรู้ด้วยครับ ว่าเรา duet เขานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เห็นพี่รอบดึกหิวจังเลยค่ะ เห็นพี่กินรอบดึกหิวจังเลยค่ะ นะครับ มันจะไปแจ้งเตือนก็ด้วยหิวจังเลยค่ะ นะ เราก็นะครับ อาจจะใส่แบบโอ้โห แฮชแท็กอะไรที่เป็นกระแสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าแฮชแท็กจริงๆเนี่ยเราควรใส่แฮชแท็กตาม